ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะทรายกับพี่เบิร์ดได้รวมหัวกันนะคะ แกล้งคุณเมลายนะคะ ตอนนี้นะคะทรายก็ให้พี่เบิร์ดล่อคุณเมลายไปทำคลิปนะคะ พอมันทำคลิปเหนื่อยๆแล้วมันต้องมากินน้ำค่ะทุกคน อวัยวะเพศไม่แข็งนะคะ เจอดีแซบมอสเจียเข้าไปนะคะ รู้เรื่องค่ะทุกคนไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ดีแซ่บของเขาดีจริง
เฮ้ยเบิร์ด
ไอ้เหี้ยบอสไอ้เบิร์ดไอ้สัตว์ไอ้เบิร์ดเหี้ยรถตกอ่ะเหี้ยเหี้ย
พรุ่งนี้ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างปันลือก็ไม่ว่างนะครับวันนี้เข้าสู่รายการวันว่างๆยินดีต้อนรับเมลายรัชดา
เย็ดแม่มึงโดนน้ำเน่าเลยไอ้เหี้ย เว้ยเอ้ย
พี่โทษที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  ไอ้เหี้ยเอ้ย รถรุ่นน้องเขา วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ เมลายรัชดานะครับมา
เย็ดแม่ไปทางนู้นก็ได้มึงจะลงน้ำหาพ่อมึงเหรอ
เยือน
เว้ย
ผมจะบอกว่า ผมถ่ายผมไม่มีสปอนเซอร์ เดี๋ยวปิดคลิปเลยเสร็จแล้ว
ไปไปอีกนิดนึงก็ไม่ได้
อ่ะอีกรอบนึงมาเปิดอีกรอบมา
ไม่ใช่ตรงนู้นนะมึงต้องลงตรงนู้น แม่งไม่หล่นด้วย
ทำอะไรไม่ได้ไง
ห่วย
อีกรอบเปิดอีกรอบไปเปิดคนดูไม่ไม่เชื่อ
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
กินน้ำก่อนปะ
ไม่เล่นกับมึงหรอก
อะไรอ่ะ
โอ้ย
พี่โอ้โหเนี่ยเล่นแค่นี้แล้วพี่ก็เหนื่อยละ
โอ้ย โอ้ยน้ำมันเน่าเลย
พี่น้ำหน่อย
เสื้อใหม่ๆเลยไอ้เหี้ย
น้ำหน่อย
นั่งเล่นเฉยๆอะไร
เล่นใหม่ๆก็ร้อนไง อย่างที่เราเซตกันไว้ไงพอพอถ่ายด้นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็มากินน้ำเหนื่อย
มึงก็ยังไม่เลิกถ่ายอีกเหรอไอ้สัตว์
ไม่ใช่พอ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 พี่ล้มตรงนู้นเสร็จปุ๊บแล้วพี่บ่นที่เราเซตกันไว้แล้วพี่ก็มากินน้ำต่อที่ผมยื่นแก้วให้น้ำบอกที่เราคุยกันไว้หลังกล้องไง คนจะได้รู้เลยจะได้รู้กันเลยว่าเราเตรียมกันไอ้สัตว์ พูดดักแม่งไว้ก่อนเลยอ่ะมันมีคนคอมเมนต์
แต่ที่เตรียมกันไม่ใช่แบบนี้ หาสปอนเซอร์
นะสปอนเซอร์กินไปเลย
สปอนเซอร์ใส่น้ำแข็งทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่เลย
เอาเย็นๆไง
สปอนเซอร์เย็น คลิปนี้ต้องบอกเลยไม่มีสปอนเซอร์ผมอยู่แล้วผมใช้ เอ็ม ร้อยกับ P Sport
ลมขึ้นปากเลย
กินหมดกินหมดอ่ะชวนไป มีว่าน้องมีไม่มี
มีอะไรบ้าง
น้ำจะว่าน้องแล้วพี่เมื่อกี้แค่เปิดคลิปที่เราคุยกันไว้ไงเดี๋ยวขี่เข้ามาตรงนี้แล้วปุ๊บแล้วพี่ต้องลง
พอแล้วไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยพอ
แล้วพี่พอพี่ลงน้ำปุ๊บแล้วพี่เหม็นเหม็นน้ำนงน้ำเน่าที่เราคุยกันไว้ชัดเลย
ไม่เหี้ย
คอนเซ็ปต์เราได้เลย
พอพอไม่ทำแล้วไอ้สัตว์
ไอเวลากินน้ำกันเนี่ยพวกสปอนเซอร์มันกระตุ้นอะไรร่างกายคุณไหม
มีป่ะยัง
เวลาเวลาเวลาคุณกินน้ำกระท่อมขวยคุณไม่แข็งจริงไหม
พี่กินให้หมดเด็กินให้หมดกินให้หมด
ฮะ
เป็นเหี้ยอะไรมาบังคับให้กูกินให้หมดไอ้สัตว์
เอ้าที่เราคุยกันไว้ไงพอขี่มาปุ๊บเปิดคลิปพี่พี่ลงปุ๊บพี่พูดว่าน้ำเน่าเหม็นไอ้เหี้ยปุ๊บแล้วพี่ก็หิวน้ำปุ๊บแล้วยื่นน้ำ
ไม่น้ำไม่ได้พูดกูถึงสงสัยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย มีอะไร
ไม่มีก็ที่เราคุยกันไว้ไงหลังกล้องอ่ะ
แล้วมึงถ่าย ต้องมีเลยไอ้เหี้ยมันถ่ายยังไม่มี
มีมาปุ๊บล้มปุ๊บแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยพี่พี่หิวน้ำปุ๊บผมยื่นน้ำให้พี่กินอย่างที่คุยกันไว้เลย
ไอ้เหี้ยมันต้องมี
ไม่มีอ่ะมีที่ไหนอ่ะ
นะ แล้วมันถ่ายทำเหี้ยอะไรแค่แดกน้ำถ่าย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมว่าเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี อืม อืม ไม่มีจริง
เว้ย
ไม่มี ไม่มีจริง
แล้วแล้วมึงขายทิ้งทำไม
ผมชอบกินเป๊ปซี่ผมไม่ชอบกินสปอร์ตไอ้สปอนเซอร์ผมไม่ชอบกินสปอนเซอร์ จริง
กูว่ามีไอ้เหี้ยไม่งั้นมันจะถ่ายทำเหี้ยอะไร
ไม่มี ผมชอบกินสปอนเซอร์
แล้วคุณกินน้ำกระท่อมค่ะไม่แข็งจริงไหมคะคุณเมลาย
ใช่ มันมีอะไรมันก็ปกติเห็นไหมผสมก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแดกไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย
มันไม่มีพี่ก็เป็นรถปกติมันผสมไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว
ผสมอะไรอ่ะ
ผสมกับไอ้นี่ไงไอ้อะไรว่าสปอนเซอร์ที่เราคุยกันไว้ไงที่ผมปุ๊บแล้วพี่เปิดคลิปปุ๊บปุ๊บ
เออ
เออกูรู้สปอนเซอร์
ปุ๊บปุ๊บ เห็นน้ำหน้าปุ๊บแล้วผมยื่นน้ำให้พี่กินคอนเซ็ปต์เราเป๊ะเลยอย่าคนคอมเมนต์เราพูดกันก่อนเลย
ไม่ไอ้นัดกินน้ำกูไม่ได้นัดไอ้สัตว์แต่กูอยากรู้ว่าสปอนเซอร์ผสมอะไร ยัดแม่แล้วมึงอย่างนี้แล้วอีนี่ก็ถ่ายไม่หยุดแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่สน
ดีแซ่บมอสเจีย
ฮะ
ดี
อะไรนะ อะไร อะไรไอ้บอสไอ้สัตว์บอกมาไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไงสินค้าไอ้มอสไง ลองทดลองดูว่ามันโอเคเปล่า
เหี้ยฝนจะตกแล้ว
อร่อยป่ะเมื่อกี้น้ำเมื่อกี้ที่ให้กินอย่างเงี้ย
เหี้ยน้ำอะไรกัน พวกมึงเนี่ยมีมีแผนไอ้เหี้ย
ผมแม่นี้อยู่แล้ว แล้วในป่านี่นะผมบอกได้เลยแม่งหาอะไรยากด้วย
หาอะไร
ตอนเรามาถ่ายคอนเทนต์ในป่าแล้วพี่กินอะไรเข้าไป สรุปพี่รู้แล้วใช่ไหม
กินอะไร
เอาพี่กินอะไร <laughs> พี่รู้ตัวเหรอ
น้ำไง
ฮะนะ
สปอนเซอร์
นะสปอนเซอร์แล้วพี่เกาไข่ทำไม
มันดุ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 นเลยมันขึ้น
พี่ก็ไม่เป็นไร
มึงเอาอะไร
พี่อย่าเก็บอาการพี่เอาจริงๆพี่มี
เอาอะไร
ตอนนี้พี่ความมีความรู้สึกอะไรบ้างอะ
กูจะกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
เออ มันมืดแล้วกูจะกลับบ้าน
มืดอะไรยังอันนี้ยังไม่เย็นเลย
ฝนจะตก
ฝนตกแล้วน่ะไอ้เหี้ยตกจริงเลยอะ
เดี๋ยวมันออกไม่ได้ถนนมันเละ ไอ้เหี้ยเข้ามาก็เละแล้ว
ไอ้เหี้ย เตรียมเสื้อกันฝนเลยมั้ยเนี่ยฝนมาแล้วไหนสัตว์
กลับบ้านนะไป
อะไร
กลับบ้าน
อะไร
รู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกอะไร
แล้วเมื่อกี้เปิดคลิปได้อยู่ใช่ปะ
ได้
ที่เราคุยกันไว้อย่างเมื่อกี้เลยคอนเซ็ปต์
ได้ แต่น้ำอ่ะกูถามจริงมันไม่มีแต่พวกมึงพูดมาได้ไง
ตัวไหน
มันไม่ได้เหนื่อยเหี้ยอะไรมากมายเลย
กลัวพี่เหนื่อยก็เปิดคลิปปุ๊บแล้วก็พี่ลงมือจมน้ำปุ๊บแล้วก็ต้องกินน้ำปั๊บเลย ที่เราคุณคอนเซ็ปต์ไว้
เกาไข่อะไรทำไมต่อหน้ากล้องเนี่ย
เออ ใช่
อ่ะ
พี่อันนี้มัน
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วพี่ไปลูบขาทำไม
อยากรู้อยากรู้เอาตรง
เอาดี
ฝนฝนตก
เอาดีฝนจะตกก็เนี่ยฝนตกจริงนะครับเนี่ยเนี่ยฝนตกจริง
ป่วยลุก
มึงกินสปอนเซอร์กับอะไรไปรู้ปะ
ใช่
ว่าสปอนเซอร์ก็ดีดแล้วนะ
กินอะไร
ใช่
ท่าน น
โอ้โห ยายเนี่ยนะ
อันนี้อะไรเดี๋ยวตรงๆเนี่ย
ยายมอสอะ
ดีแซ่บมาเจียค่ะ
อะไร
อ๋อ
ตรงเหรอ
ไปกลับบ้านเถอะไป
ฝนตกแล้วอ่ะเดี๋ยวทำคอนเทนต์นี่เลยกลางฝนเลย
ไอ้เหี้ย กับมึงกับกูพอก่อนไอ้สัตว์ เหี้ยแม่หลอกกูกินน้ำหลอกกูลงน้ำเข้าป่าชนป่าไอ้เหี้ย แม่
ตรงเลยนะ ตรงเลยนะ
ชีวิตกูต้องมาเจอคนที่เหี้ยหลอกมาไอ้สัตว์ แล้วกูก็เชื่อมันมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เย็ดแม่ดู
เย้
ที่หลบก็ไม่มีไอ้เหี้ยแล้วพวกกูใส่เสื้อกันฝน แล้วกูใส่เหี้ย
หยุดแล้วพี่เชื่อปะหยุดแล้ว
ขอบใจมาก
หยุดแล้วหยุดแล้วจริงๆด้วยพี่ดูดิ้
เปียกแล ว
โว้ยเอ้ย ไม่ใส่ไม่ดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
กูอยากคุยกับฟ้าแล้วนะขอโทษเลยได้
หยุดจริงๆนะไอ้โอ
เพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยหยุดแล้วด้วยดูดิ
เพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยหยุดแล้วด้วย
แล้วการเละกูจะออกยังไงคะเนี่ย ในการที่กันเข้ามาซี่กันในป่าทรมานที่สุด ลำบาก
ว้ายโดนหน้ากู
แม่งสไลด์ออน